ไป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  ไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบ เพื่อนหมายถึงตัวเองนะไม่ต้องรีบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปล่อยโดรนไปเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหโดนตัวบนเฉย สวยเก็บ เก็บนะสวยสวยปัญญาแป๊บนึงปัญญาแป๊บนึง อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างกัน โอ้โหสวยสวยสวย เฮ้ย สวยเก็บไปหนึ่ง โอ้โหซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ปัญญาแป๊บหนึ่ง เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน
Double kill.
สวยไปไปไปด่านนี้เราอยู่ด้านล่างดีกว่าเนาะไม่ต้องขึ้นไปบนหรอก เล่นดักเล่นแอบแอบหน่อย อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำดักไว้ตรงนั้น สวยเจอตัวละ
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
อยู่ด้านบนว่ะ เห็นตัวเดียวนะแต่ว่า ผมเห็นตัวเดียวว่ะ เฮ้ย อยู่ด้านล่างเหรอ เฮ้ย โอ้โหเก็บหมด
Double kill.
โอ้ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยโหเมื่อกี้ตายง่ายมาก แล้วทีมเราโดนเก็บหมดเลย
ไปตรงนั้น
แล้วมันแบบ ไม่มีเสียงเลยนะเมื่อกี้ มีตัวโอ้โห เจออะไรตอนนี้
First blood.
อยู่ไหนอะ เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึง เหลือ3ตัวนี่หว่า โอ้โห โอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ยอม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 
Double kill.
เบอร์3ไหวนะเพื่อนเบอร์3เฮ้ย2-2ตอนนี้ แต่เบอร์4อ้อมมา เบอร์4ตายเรียบร้อย ว่าแล้วไอ้เชี่ย สวย เหลือตัวเดียวกระโดดปาด
Kill.
กระโดดอีกที เฮ้ย โอ้โห
Kill.
รอดมาได้ไงวะเบอร์3โอ้โห โอ้โหคิว2น้อยเกิน
พบศัตรูแล้ว
มาดิ ไหนอะ ไหนล่ะ ก็มาดิไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ
skill cooldown อยู่
โอ้ไม่มีใครเลยว่ะตรงนี้ เราเจอแล้วตัวนึง สวยเก็บ2สวยเก็บหมด
ไปตรงนั้น
ว้าวว้าวว้าว สวยดาว เฮ้ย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 เพื่อนมาหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ย ตาย
Kill.
ขอบใจที่ล่อให้ Let's go เหลือเกมเดียวจะชนะละ เฮ้ย สวยเกมจบ
First blood.
โอ้โห โดนเอ้ยมึงไปโดนคนล้มอีกแล้วเอ้ย ไหนวะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหอยู่ไกลจัด ดาว สวยเก็บหมด โคตรตึงโคตรก๊อต ไปไปไป Let's go เราเล่นแบบไม่รีบนะ แล้วเจอว่ะเฮ้ย ตายหนึ่ง ตายหมด
Kill.
โอ้ย ตึง เมื่อกี้ผมเก็บไป3ตัวหน่อย โคตรตึงเลยว่ะ ว่าปะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
First blood.
ขอโทษ
มาดิ เฮ้ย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  สวยสวย ดาวไปหนึ่ง เพื่อน โอ้โหเพื่อนเบอร์สี่
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย
เบอร์สี่ช่วยด้วย เบอร์สี่
Double kill.
นี่พลาดท่าว่ะ พลาดท่าจนตายเชยอุตส่าห์ได้ปืน เออ เชียร์ละเชียร์ละ ฮะ
First blood.
ไม่ตาย โอ้โหยังไงอ่ะ ไม่ตาย เรียบร้อย เอ้ยด้านหลังสวยตาย หนีไม่รอดหรอก4-1เบอร์สี่เล่นกองแกงกองแกงอยู่ด้วยไอ้เหี้ย ดูดิ โอ้โหโอ้โห โชว์สเต็ป ไม่เห็นโดนไอ้เหี้ยมันจะโชว์ทำไมวะ ดูนะ หัวตาย เป้ง โอ้โห เมื่อกี้เบอร์สี่โชว์4-1สเต็ปลากหัวโอ้โห คิดได้ไงวะ ไม่ไหวเลย เออ มันน่าจะเห็นผมแล้ววะ หรือเปล่า หรือเปล่า
ไปตรงนั้น
เออตัวไม่เห็นเหรอ โอ้เห็นไอ้เหี้ย เห็น สวยอย่างน้อยตายหนึ่งตัว โอ้โห3ตัวโอ้ย
พบศัตรูแล้ว
อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
พบศัตรูแล้ว
อยู่นี่หมดเลย
ช่วยด้วย
เบอร์2ช่วยหน่อย
ไปตรงนั้น
อ๋อมีตัวมีตัว สวยเบอร์สองสวย ช่วยหน่อย
เยี่ยมเลยพบศัตรูแล้ว
Blood.
มึงก็ชุบดิเฮ้ย
Double kill.
โอ้
Ace.
อะไรไม่รู้ กูเริ่มโยนเกมแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห
ไปตรงนั้น
โอ้โหมันทำอะไรกันวะ
First blood.
โอ้ดูดิ มันไปทำเหี้ยอะไรกันตรงนั้นวะ โอ้โห โอ้ยกูท้อกับทีมวะ ไม่ไหวเลยเหี้ย ท้อจัด
Thanks.
First blood.
เรียบร้อยตายหมด ตายหมดไม่มีเหลือ บอกเลย โอ้โห ไม่ขึ้นมาด้วย
Thanks.
แม่งเลยอย่าตาย มาดิ มันมาแล้ว ดาว
Triple kill.
สวย เกมเดียวนะเอาชนะให้ได้นะเพื่อน โอ้โหโอ้โห ต่อยโดนแม่งเลย
Need equipment.
มันอยู่ทางนั้นก็เต็มเลยว่ะ โหแล้วผมพาปืนมาดูดิ โอ้โห ระยะประชิดหมด
First blood.
สวย อ้าวไม่สวยนี่หว่า อยู่ไหนวะ
Double kill.
ตาย
Kill.
Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.